มีลูกจักคน
คนนึง
มีลูกผู้เดียว
เออ
หาแต่แต่งงานบ่ จักปีได้เจ้าน่ะ
บ่แม่นเอื้อยดอกเบิ่งทรง
เบิ่งคือสิเป็นน้องลุงหลายปีอยู่เบิ่งนี่นะ อายุเท่าไหร่ แปดปี
เอาแปดบ่แปดปีเจ้าจะได้ลูกจักคนแหละ
แปดปีได้ลูกผู้หนึง
โอ้
ลูกเจ้าจักปี
ให้เราเว้ารถให้เราเว้ารถ จัก ผัวเจ้าจักปี
ผัวเจ้าจักปี แต่ฮู้จะเจ้าเจ้าของเอง
แปดปี
แปดปี
แปดปีได้ลูกผู้หนึงแหละเจ้าเอาผัวแต่จักปีน่ะ
แต่น้อย
แต่น้อย
ห้าปีบ่เอาผัวได้บ่ห้าปี เออ อืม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 
แปดปีแปดอุ้ย
เออ
ยังก็ยังก็
แต่แก่
เอออย่าแล้วละเอาผัวแต่ห้าปี ได้ลูกคนหนึ่งแหละ
โดยได้ลูกคนหนึ่ง
แปดปีก็มาแน่ลูกแก่ตักไหน
เออ
ใส่ใส่ได้ยังแน่
ยังบ่ได้
ฮะ กำลังสิไป
โดย
เออไปคุจิรอ
โดย
ไปคุจิรอใช่ล่ะนั่นน่ะ อยู่ป่า โอ้ โดยโดยโดย อ่า อุ้ยเขากินอุ้ยอาหารกินไปหาคุจิรอเอาสบายดีเลยโดยสบายดี โดยได้เข้าโรงเรียนมาพูดน้อยๆนี่
เข้าโรงเรียนมัด
เข้าโรงเรียนมาเลยอีหลาเรียนอยู่ปอใดลูก
ปสี่
อยู่ปสี่
โดย
ผู้นั้นได้สะปสี่คือการ เอออยู่บ้านไหนนี่ เจ้าอยู่บ้านไหน
นี่บ้านช่วง
บ้านซวงซวงน้อยซวงใหญ่นี่นะ
ช่วงน้อยช่วงข้าง
อันนี้ซวงน้อยเนาะ
โดย
ขั้นเข้าไปข้างในซวงใหญ่
โดย
โอ้โดยโดย อ่ากำลังสิไปคุดจิรอ
โดย
เออผู้ซื้อเหลืองๆนี่เรียนอยู่ม
มหนึ่ง
เรียนอยู่มหนึ่งบ่ลูก
โดย
ซื้อหยังล่ะ
ชื่อนางเลง
นางหยังเกาะ
นางเลง
นางเลง
โดย
โอ้ยซื้อกันยังนักเลงเลยพี่น้องเอ้ย อ่าอ่าอ่า ผุนทางนั้นไปแล้วโอ้ อ่าอ่ากำลังสิไปคุดจิรอเนาะ
โดย
ได้บ่แต่เก่าได้บ่อ่า ได้เทื่อเท่าไหร่คุดมาขายดีว่าคุดมากิน
ขุดมากิน
คุดมากิน
โดย
ได้จักโตไปแต่ละเทื่อ ฮะ
ได้หลายอยู่
สมมุติว่าบ่าวเข้าไปข้างในตอนแรกกลับมาแหละอ่าเอาว่าไว้ขายให้เราบ่าวเนี่ยเด้อบ่แท้ได้นี่ เอาเงินมาจำไว้ก็ได้นี่นี่เอาเอาเงินไปก่อนเอา อ่าขายตัวค่าขายนี่เพิ่นขายคิดจังไดเพิ่นคิดจังได ฮะขายอยู่บ้านเจ้าเอ่อเพิ่น เพิ่นขายแบบใดลูก
บ่ได้ขาย
บ่ได้ขาย
โดย
เอาสมมุติว่าบ่าวอยากเห็นนะบ่าวอยากสินะ ฮะ
บ่ได้ขาย
เอาอยากซื้อเนาะ คันได้หลายก็ขาย อายุจักปีอะไรลูกละ
สิบสองปี
สิบสองปีเรียนอยู่มหนึ่ง
โดย
เรียนอยู่บ้านไหนลูก
อยู่บ้านช่วงนี่แหละ
อยู่บ้านสวงเอาบ้านสวงฮอดมหนึ่งบ่ อ๋อ โดยโดย เอ่อ ว่าสิเอาเงินมาจำไว้อยู่นี่ไปคุดจิรอว่ะกลับมาเลยเอา ไปทอดอยู่ห้านเอ้ยร่มรีผู้ว่ะ
โอ้เสียบแท้เลยเนาะ
โอ้ คักแท้ๆได้พี่น้องเอ้ย
อ่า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 
อ่า
โอ้แซ่บเนาะ
โดย
ไก่บ่นี่นางไฟไปขุดอยู่ไส
บ่ได้ไกลนี่อยู่นี่
ไป ขุด อยู่แถวนี้บ่ เออ
ขุดอยู่ทางหลังนี่เลยป่ากล้วยนี่
ไปเบิ่งได้บ่ เอ้ยสันว่าฮะไปเบิ่งได้บ่ เอา
สาวขุดจิโร่ที่ผู้
โดย
ชุเชี่ยชุเชี่ยวคักปะจ๊ะ
ม่วนไปจักเนาะ
เออโย
อ่า
ม่วนหั่นเลย
เฮือนอีหลาอยู่หม่องไหนลูกล่ะเฮือนเฮือนลอยอยู่หม่องไหน เฮือนหลังใหญ่บ่
บ่หลังน้อย
หลังน้อย
ดู
ก็ว่านั่นก็ยันว่า
ฝนตกมาเปียกบ่
ไกลบ่นี่ย่างไปนี่
บ่
เออ ไกลเติบเลยเนาะ ตายเมื่อกี้ก็บ่ได้แวะซื้อมาครับซื้อต่อนี่กว่า
มี มีได้ได้มีอยู่นำรถแต่ว่าคุยนำน้องๆเพิ่นก่อนหรือว่า
โดย โดย
จะเอาไปหมดได้
เสียไปหมดแบบใด
ไปเบิ่งว่าคุจิรอบ่
เอออยากไปเบิ่งอะไรแต่น้องบ่ให้ไปดอกเบิ่งนี่นะอยากอาย
อ่า ไปสิอายไปซะเว้ย
โดย อ่าเวลาเขาใส่ซี่เลยมันบ่ออกบ่ล่ะ ใส่กระยังแบบนี้นะ บ่เต้นออกว่ะอ๋อ โดยโดยโดย เออ เรียนหนังสือบัดสุคนเลยเนาะ โอ
ไปก็อ้ยากใหญ่
นักเรียนมัดอันนี้
โดย อันนี้นี่อยู่ป สี่ ป สี่ผู้นี้นี่อยู่มหนึ่ง เออเพื่อนนี่ล่ะหลังสำไหนลูก หลังใหญ่สำไหน
ใหญ่
ใหญ่อยู่ เพื่อนภายหลังน้อยสุดอยู่ในนี่นะ เพื่อนภายหลังน้อยสุดหมายความว่ามีแต่คนมีเงินด้วยสับเวลี่อยู่นี่นะ
เพื่อนเฮา
ว่า เพื่อนเจ้าหลังน้อยบ่
อืม
หลังซ้ำใด หลังมุ้งมุ้งมุ้งสังกะสีหรือมุ้งหญ้า
สังซีน้อยๆโดย
มุ้งสังกะสีน้อยๆใช่ลูกเจ้าเด้
ใช่ลูกเจ้า คนไหนลูกเจ้า
ลูกเฮาน้อยๆอยู่เฮือน
ลูกลูกอยู่เฮือนพุ่น
โดย
เออ ใช้เสียมนะ อ๋อ
เนาะ โอ้
หมายความว่าผ่านร้อนผ่านหนาวว่าหลายเติบแล้วตอนนี้นี่เบิ่งคักๆแล้ว ผ่านร้อนผ่านหนาวว่าหลายเติบแล้ว
ตอนนั้นมันคนก็ประมาณห้าผัวติ
เออ เรื่อง <laughs> การพูดกับว่าถาผัว เป็นไม่ห้างมาหลายเทื่อเติบแล้วคันเป็นคนก็ได้ เอาทั้งนั้นบ่ได้ไปคุดจิรอน้ำเขาบ่ ไปไสซะน่ะ ไปสอนลูกฮวกฮวกยังยามนี่มันคือมีฮวกยามนี่อย่าบอกนะว่าฮวกฮวกเขียดตะปาด
บ่มีก็ไปซ้อนไปหาบ่มีอาหารกิน
เออ อ่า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 โดยจักคนเพิ่นมานี่วะสองสี่
ไปพุ่นบ่หมองโฮมพุ่นบ่ฮอนเดด
โอ้ ปะปะไปห่มหูปะปะปะเฮาสิเอามาม่าให้สิซื้อมาม่าตอนน้ำเมาลีนี่แหละเห็นได้สมาพ่อน่ะ
โดยโดยโดย
อ่ะกินอยู่บ่มาม่ากินอยู่มาม่าอยู่บ่
โอ้
เนาะ
กินอยู่เนาะ
อืม
โอ้ยผัวผัวหาได้ได้นี่นะ <laughs> ผ่านมาฮะ
บ่มีเสียมเด้อาย
ฮะบ่มีเสียม
โดย
โอ้ยเสียมกับเสียมเหียนๆ
มาบ่มี
ใส่บริมาขออันว่ายืมก่อนแก๊สเท่าไหร่ก็
แปดสิบห้า
แปดสิบห้าโอเคเดี๋ยวจะเอาเงินจ่ายให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปพูดละ
มามามาสิใส่ให้
อืม
ไปให้อยู่โฮม
โดย
อืม
อ่าพี่น้องเอ้ยมาพ่อเพิ่นนั้นว่าสิไปอันนี้
ได้มาม่าแต่บ่บ่ไปขุดกะยาไปยังเมื่อกะยาเมื่อ
โดย โอ้บ่ได้ได้ว่าสิให้เพิ่นไปขุดอยู่ว่าสิซื้ออันนี้อยู่เอาสบายดีเด้อเพิ่นเด้อ
โดย
โดยเอื้อยซื้อหยังเกาะ
เอื้อยชื่ออาตุ้ม
อาตุ้มเอื้อยอาตุ้ม
โดยโดย
อ่า
เอ้ยตุ่ม
เอื้อยตุ้มเอื้อยตุ้มโอ้ไผขุดหมานสุดได้นี่ไผขุดหมานสุดไผเก่งสุดได้นี่นะ บ่ ไผเก่งสุดได้นี่นะ
มันให้เพิ่นนั่งลงก็ได้ตะกู้ก็ได้ตะกู้เรียกไงเพิ่น
ตะกู้โอ้ยนั่งกันโอ้ยเพิ่นบ่นั่งดอกบ่ลีเอ้ย
เพิ่น บ่พระเจ้ามีให้พระเจ้ามีให้เหยียบน้ำได้
เอานะมาเสี่ยวมีให้มาเออ
บ่ย่านนะเออมานั่งเฮียงกันพี่
มานั่งพี่มานั่งพี่โอ้
บ่ต้องย่านบ่ต้องย่านอืม
ยเนาะอันนั้นสิไปสอน
อ่ะบ่มี
เอาแล้ว
เออ
เอาแล้วกันให้กันเนาะมันมีจักห่อว่าอยู่นี่
สามสิบ
สามสิบ
ไปสิได้อยู่คนละสองสามห่อพอละ
สองสี่ สองสี่หกหกแปดเก้าคนพอได้บริเอ้ย
ได้อยู่คนละสองสอง
คนละสามเนาะ
สามคิดไป
คนละสามคนละสี่นี่แหละอะ ไล่สำเร็จเอาสำนั่นเด้อแบ่งกันกินเนาะ
โดย
โดย เอื้อยเอื้อยยังเกาะเอื้อยยังเกาะเจ้าน่ะมีลูกจักคน
คนหนึง
มีลูกผู้เดียว
เออ
หาแต่แต่งงานบ่ จักปีได้เจ้าน่ะ
แล้ว
บ่แม่นเอื้อยดอกเบิ่งทรง
เบิ่งคือสิเป็นน้องลุงหลายปีอยู่เบิ่งนี่นะ
อืม
ฮะ
อายุเท่าไหร่
แปดปี
แปดปี
เออ
เอาแปดบ่แปดปีเจ้าจะได้ลูกจักคนแหละ
คนหนึง
แปดปีได้ลูกผู้หนึ่ง
เอา
ลูกเจ้าจักปี
ไม่เละไม่ไอ้
ให้เราเว้ารถให้เราเว้ารถ
เออ
สาวสอง
จัก ผัวเจ้าจักปี
ผัวเจ้าจักปี
บ่ฮู้
แต่หู้จะเจ้าเจ้าของเอง
อ่ะ
แปดปี
แปดปี
แปดปีได้ลูกผู้หนึงแหละเจ้าเอาผัวแต่จักปีน่ะ
อ่า
แต่น้อย
แต่น้อย
ห้าปีบ่เอาผัวได้บ่ห้าปี
ๆได้
เออ อืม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 
แปดปีแปดอุ้ย
เออ
ยังก็ยังก็
ไปไป แต่ไก่
เอออย่าแล้วละเอาผัวแต่ห้าปี
เออ
ได้ลูกคนหนึ่งแหละ
โดยได้ลูกคนหนึ่ง
แปดปีก็มาแน่นสิแกผักไหน
เออ
เออแล้วจำมาได้เนาะอีลาจะปีก่อนลูกลูกมานี่มานี่เจ้ามานี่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 
ผู้งามได้นี่นี่
อ่ามานี่มานี่เจ้าน่ะ
พี่นางเพชรเลยลูก
มานี่มานั่งนี่มานั่งนี่อีลาอายุจักปีก่อนลูก
สิบสองปี
ห่านผู้นี้สิบสองปีมีผัวยังตัวน่ะ
บ่
ผู้นี้แปดปี
มีผัวแล้วมีลูกหนึ่ง
เออ
เดี๋ยวได้สมมติว่าเอาให้คนละสามห่อ สามนี่ได้ยังมั้งสามเนาะ
แปดปีก็มาแม่นเตะดักกันนะ
อาจจะพอมั้งสามอืม เอาละอ่ะลูกนะ
ขอบใจ
โดย อ่ะ
ก็กี่มา
อ่ะเอื้อยแปดปี เขาหาจะสองเขานะสองปีเขา
ลงคอกในคอกในมุดได้ มันคือมีหมุดวะโอ้มีเลย
ฮะ เออว่ะ
ชื่อมันน้ำห่าน มึงมุดได้นะเคาะมุดออกก็
เออ
เทออกเทออกก็ ซื้อไม้น้ำห่านกินนี่นะฮะ
ห่านอยู่ข้างทางอ่ะไม่ตู้อ่ะ
ว่ามุดมันเข่ามันเข่าไปส้น
โดย
เป็นยังดอกมันเข้าไปส้น
อ่ะลูกหลาน
เบิ่งมุดในเด้อเบิ่งมุดใน
โดย โอ้ยพออยู่บ่บาดทีนี้อ่ะลูกอ่ะ อ่ะ มา
แปดปี
หันมาทางข้างพี่บริเอ้ย
มีลูก
เอี้ยแปดปี
คนหนึ่ง
อ่ะลูกอ่ะ
เจ้านั่ง
ขอบใจ
โอ้ครบพอดีเลย
เป๊ะเลย
โดย
ขอทิมเลยตัวนี้
อ่ะ
เจ็ด
เออ
เลือดไหน
อาสาวอ่ะ
ขอบใจ
โดย
คนนี้เด้มีมีผัวหรือเปล่าเจ้าน่ะ
มีแล้ว
ฮะ เอ่อ อายุจักปีเจ้าน่ะ
จักปีก็เจ้าสาว
มันสิบเจ็ด
สิบสิบเจ็ดสิบแปดปี
แปดนั่นแหละ
มีมีลูกหรือบ่
เออมีมีลูกแล้ว
ยัง
อ๋อหาจะแต่งงาน
อืม
อยู่บ้านไหนน้องอยู่บ้านไหน
บ้านปุนชีเยิง
ฮะ
อยู่บ้านปุนชีเยิงเอาผัวอยู่บ้านชวง
อ๋อ
มาเอาผัวอยู่บ้านเชออยู่เมือง
ต้องมาบ้านต้องมาเฮือนผัวเนาะ
เมืองหยัง
เออเมืองเมืองอย่างน่ะ
เรือนผัวเมืองเนาะ
อยู่เมืองน้อง ฟังทางไหนวะคือบ่เคยได้ยินชื่อบ้านนี่จักเทื่อ
พูดบ่
บ่แม่น ทางพุ่น
ทางไหน
กายเมืองนอก
อ่า
กายเมืองนอกใกล้ใกล้บ้านปุนยาง
เข้าไปฟังนี่ อ๋อ
โดย
เห็นทางแวะบ้านกุมบาน
บ้าน โดยโดยโดย เออแบลงไปพูดเนาะ เออ
เอาหึงแล้วบ่ผัว
หากะหกเดือน
หาแต่มาอยู่บ้านผัวหกเดือน อ๋อ
มีมีท้องแล้วบ่
<laughs> ว่าบอลี่ถามมาพี่ท้องเดี๋ยวว่าแล้ววะ ถามละเอียดเท่าไรเชื่อเลยเนาะ
โย่
เออ
ใกล้แล้วเบิ่งทรง
โมโมแล้วเนาะ
อืม
เออ
อืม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 แต่งงานแล้วติ
โอ้ย แต่งยังเนาะ
แน่
แต่งแล้ว
แต่งแล้ว
ค่าดองเท่าไรบ้านเจ้า
บ่แพงนะ
ขะดองบ้านขะดองตัวเท่าไรสักขะดองตัวน่ะ
เท่าไรเลย เท่าไรเลยเท่าไรเลย
สิบห้าล้าน
สิบห้าล้าน
โอ้แพงอยู่เด้อ
เออเนาะ
มีมีทองบ่
มีคำบ่มีคำบ่
บ่มี
บ่มีคำ
มีงัวมีควายบ่
มีงัวตัวนึง
งัวตัวหนึ่งงัวใหญ่หรืองัวน้อย
น้อยๆ
งัวน้อยๆหนึ่งอืม
เออ
ตลกอยู่นะมันเบิ่น <laughs> อมริตยัง
อืม
งัวตัวหนึง
งัวน้อย
หมูมีบ่เคยหมูแบ่จังซี่มีบ่
ขอเฮ็ดเฮ็ด
ไก่ยักตัวล่ะสมมุติว่าแต่งงานชนอาสมมุติว่าขอโทษนำคือว่าอ่าคือลุงเนาะมีหลานชายนี่ มักผู้สาวเบื้องนอกนี่ ฮีดมันมีอย่างแน่ฮีดนะฮีดฮีดคัดฮีดเรื่องขะดองอย่างงี้นะมีไก่ยักตัว
อยู่บ้านคอยจะ สิบช่อง
สิบสองหมูได้ล่ะ
หมูสี่โต
หมูสี่ไก่สิบสองหมูสี่
มีตู้ว่าสาม
อ่าอ่างัว
งัวตัวหนึง
งัวตัวหนึ่ง เงินสิแล้วแล้วแต่นี่เนาะเงินนี่เนาะบ่บ่ตายโตมันบ่สิบห้าล้านยี่สิบล้านยี่สิบห้าล้านนี่หยังสิก็แล้วแต่มันบ่
สิบห้า
แล้วแต่ฐานะของผู้บ่าวหรือว่านั่นแหละแล้ว
สิบห้าล้านเอาให้เบิดเลยบ่ หรือว่าให้ครึ่งหนึง
ให้หมดเลย
ให้หมดเลย
หมดเลยเออ
แต่ว่าได้ได้มาเลี้ยงยาเนาะ
โดย
ได้ลูกไผ่มาเลี้ยงยา
ส่วนหลายก็มีแต่มาเลี้ยงหญ้าเลยทั้งนี้นะ
โดยโดยโดย
เฮ้ยบ่สมัครเอ่อเป็นผู้ผู้ผู้สาวคนลาวลุ่มบ่ ผู้เสื้อเหลืองๆหั่น <laughs> ไปนะเมื่อคุดจิรออยู่บ้านโคกใหญ่พุ่นไป
อืม
ตายเจ้าน้องเพิ่นพาไปคุดจิรอไปจักบ่ลีนี่
บ่พาวหรอกโอ้ยเอาไปเสียเลยดิ
บ่พาว <laughs> ชิโมงเลย
สิมึงเนี่ยแหละวะ
อืม
อ่ะอ่ะ
โมงใช้ข้าวเดียวหนึงเอาไปใช้
อ่าไปคุดจะเก่าได้หลายบ่เจ้าขออนุญาตถามแน่
พอดีพอดีแดดเนาะพอดีแดดอ่อน
พอดีแลดอ่อนได้ซำนี่นะ
ดีแหละ
เว้าอีหลี คันคุดหมาเนี่ยเด้อมาได้สิแวะเอาเด้อแวะซื้อเอาเด้อ
สิบพันได้จักโตสมมุติว่าซื้อน้ำเจ้า
อ่า
ข้อยยังบ่เคยไปขุดจิล่า
ยังบ่เคยเทื่อแรกบ่นี่นะ
อืม
ไผ่ใหม่ครับเนาะ
เป็นคนขี้ขลาดนะ
บ่ ดีแต่ยังได้ผัวอยู่
อ่าขี้ขลาดก็อยากได้ผัว
เออนั่นแหละจะขี้ข้านได้ก็ยังมีคนเอาอยู่
อ่า
เออ
เขาบ่ฮู้ว่าขี้ขลาด
<laughs> เออ
เขาเจ้าบ่ฮู้ว่าขี้คร้านเขาเจ้าก็เลยเอา
โย
เออ
มาพี่จำเป็นต้องรู้บาทนี่
มาพี่ตรงมันแล้วบ่มันบ่ได้แล้วเจ้าเอ้ย
อืมอืม
มาอยู่เฮือนย่าเนาะนางเนาะ
อืม
อยู่อยู่น้ำอยู่น้ำกันจักคนเฮือนย่า
หกคน
อยู่หกคนมีปู่มีย่า แล้วก็โตแล้วก็ผัวโตก็ซี่แล้ว
แม่ผัว
แม่ผัว
ปู่ย่าบ่มีแล้ว
เอาปู่ย่าก็มีเลยล่ะวะปู่กับย่าก็แม่ผัวเนาะแม่ผัวพ่อผัวก็ปู่กับย่าล่ะวะ เออ เออบ้านตัวเอิ้นนี่ได้ครับแม่ผัวพ่อผัวนะ
นั่นแหละ
เอิ้นแบบใดบ้านตัวน่ะเอิ้นเอิ้นปู่ย่าบ่หรือว่าเอิ้นแบบใด เอิ้นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่
ปูยานะ
แต่ผู้ใหญ่เลยเอ้ยเด็กคือว่าบ่มีแค่เมื่อกี้นี่นะ
เจ็ดตะมือมัดยังเงิน
เออ เออ
เลยตะมือมาเปียบรี
อยู่บ้านน้องพันธุ์หั่นอยู่บ้านน้องพรหั่นสี่โตต่อพันหนึ่ง
อืม เนี่ยกิโลนะ
แม่นสี่สิบโตยังได้สิบพัน
สี่สิบตัวได้สิบพัน
แม่นบ่ยาวซื้อมื้อน่ะ
อืม
บางบ้านก็สามโตพัน สามสิบโตต่อสิบพัน
สามตัวพัน สามสิบตัวต่อสิบพัน
แม่น สามร้อยโตยังได้แสนหนึ่ง
อ่า
บางบ้านก็สี่ร้อยโตยังได้แสนหนึ่ง
อ่าอ่าโอ้เผื่อฮอดกิโลสามร้อยตัว
อ้าวเฮ็ดได้ซะ
น้องมันสิบ่ คานมาพุ่นบ่เมื่อย
เอาเฮ็ดได้สิเพื่อสิได้เงินแสนเนาะมันก็ยากเติบอยู่
ไล่บ่ล่ะฮอดบ่สามร้อยไปขุดแต่เก่าบ่เอื้อบ่สาว
บ่ฮอดบ่ฮอด
บ่ฮอดบ่ แปดสิบเก้าสิบนี่เนาะร้อยฮอดบ่ร้อย ได้เนาะร้อยเนาะ เออคันร้อยนี่ได้เนาะ อืม บางบ้านเขาเจ้าขายตัวละตัวละพันเนี่ยบ่ดีเลย
อืม บ่เอาอะไรก็ตัวละพัน
เอ้า ข่อยซื้อมื้อนั้นข่อยซื้อมา
แพงแพงโพด
นี่น่ะ อายุในอันว่าก่อน
เฮ้ยไม่อนุ
ก่อนเลยบรรทุกมาฮะ
อืม
สอง สองร้อยห้าสิบตัวต่อต่อแสนแปดถือว่าซั่นแหละ
อืมอืม
เกือบถึงตัวละพันนะ
อืม
เคยเห็นบ่เคยเห็นชุมลุงบ่
บ่เคย
บ่เคยเห็นเที่ย ในในโทรศัพท์โทรศัพท์ก็บ่เคยเห็นบ่
บ่เคยเห็น
เคยเห็นบ่เจ้า เอาไม่เท่าชุมเฮาคือเข้าไปเรื่อยอยู่บ้านเจ้าบ่เคยเห็นจักเที่ยบ่
เคยเห็น
อืมอืม
เคยแล้วมันก็ลืม
ลืมเนาะ
อืมแม่เฒ่าก็ลืม
เออ เขาเคยอันว่าเอาเข้าไปให้อยู่นะเฮือนสาวดึงอยู่อยู่แคมป์แคมป์ป่าฮะ บ่รู้ว่าเราเป็นจังไดบ่ซุมื้อนี้บ่แม่นเจ้าซ้ำบ่จักบ่
เอาไป
คือคือกันได้บ่ดี คืออีหลีก็คือสาวนี่นะ
เกมปลาตัวไหนวะไปเมื่อหันบ่
โดยเฮือนแคมป์แคมป์ป่า บ่ค่อยไปกับบ่บุญน่ะนะ
เออ
แต่สองปีที่แล้วเลยล่ะ
สมา
สองปีที่ผ่านมา
อืมอืมอืม
แต่จักนาทีแล้วบ่ดี
สิบหก
เด้อ
จักโมงเลย
โอ้สี่โมงแล้ว
สี่หาโมงเลย
สี่โมง สี่โมงสิบนาที
พอดีเลย
พอดีแหละเนาะมันจะบ่ฮ้อนเนาะ
พอดี
แม่น
เออ
จะหน่อยบ่ได้
ยันบ่ได้จิรอ อยากว่าได้มีสามห่อเลย
<laughs> ยัน
เผื่อบ่ได้กินได้
สัญญาให้บ่
ยันผัวบ่ได้กิน
ยันผัวบ่ได้กิน
โอ้ย
เดี๋ยวตีน้องเพิ่นแหละ ไผ่ใหม่
เออ
เนาะไผ่ใหม่เด้
ให้บ่สมมุติเมื่อบ่ได้ผัวให้บ่ ก็เป็นห่วงผัวนะยันผัวบ่มีแนวกิน
บ่ตีน้องมัน
ผัวได้ให้บอกว่ามีงานกินอยู่เฮือน
เออเออเออคือสิเพลงผัวเติบฟังเบิ่งนี่บ่นี่เนาะ
ใครอยากให้
แพงเอ้ยผัว
ว่
แพงเนาะ
เป็นผัวเมียก็ต้องแพงกัน
า
<laughs> น้องคนนี้คำหยอดคำหวานที่แต่ผัวจะเอามากกันเลย
เออโอ้เนาะ
เออเออ
เออ เออเออ
ลุงเหิ่มจักสิว่าได้ไดพี่น้องเอ้ย
ไหน
เบิร์มันน่ะมันจองไว
อ่ะ
อืมอืมอืม
ไปก็มีแต่ว่าให้น้องเพิ่นไปเท่านั้นได้สมบูรณ์เอ้ย
ไปยันบริจิโลไป
อ่า
ได้แล้ว
ไป เนาะขอบใจหลายๆเด้อ
นั่นจ้ะ
ที่มานั่งนำเออวิถีชีวิตวิถีแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ยลำคุดจิรอ
ยันบริจิโล
ได้มาขายให้ได้ลอยเด้อ
อืม
ไป
บอกแล้วก็ไป
มาเลยครับ
พูดได้ มีการบอกแล้วก็ไปอีกนะ
หมายความว่าคักเติบบ่ดี เออ
บอกแล้วก็ไปบอกแล้วก็ไป เออ
ไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนสิกะม่วนได้เนาะบ่ถึงเนาะ
โย่ ไปเห็นงูมันจะกุมจะกดนะฮะ
อ่ะ
เล่นไปเล่นมัน
แตกไฟแตกมันบ่ติ เออเขาเจ้าไปขุดจิรอยามแรงๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าถามว่าเขาเจ้าบ่เคยขายว่าซั่นว่า เคยแต่ เอ่อขุดมากิน อยู่บ้านสะพอนเท่าไหร่นะบ่ดีเพิ่นอันเจ้าว่าน่ะ
สี่โตพันหนึ่ง
สี่ตัวพันหนึ่ง
แม่ สี่สิบโตจังได้สิบพัน
สี่ร้อยตัวจังได้แสนหนึ่ง
แม่
ปา
เอาเรื่องอยู่นี่เนาะ
ดโต สุดยอดพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้ฮอดสี่ร้อยตัว ปู้เขาคืองามแท้นี่นะเขาหน้ากะ งามงามอีหลอ ไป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 ขึ้นมาขึ้นมา ไปได้โอ้ลืมจ่ายค่ามีเจ้า
มาเห็นเงียบแต่เงียบแต่บัด
อืม
โตนี่นะ
<laughs> เออ อ่ะ มีกะอันว่า อันนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่น เอ่อเอามาขายโดนแล้วมัน ไม่ยังนะ
อ่าทอนทอนทอนเอาแล้วนะ
โอ้ทอนก็เอาได้ช่วงนี้เด้ อย่างน้อยๆก็เติมค่าบ้านพักก็พอหรอกช่วงนี้ ไปพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าสิเดินทางต่อพี่น้องเนาะ อ่าจังใดก็ ติดตามนำกันมานํกันสี่คนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีทั้ง อ่าเบาลี่เบายาวแล้วก็เบาไล่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ลุงเฮิมพี่น้องเอ้ย อ่าบุโสกมูเฒ่ากมูก็ง่ายๆซะ อ่ามาพ่ออันว่า น้องๆเพิ่นไปขุดจิรอบ่ซั่นว่าถามว่าอายุจักปีแปดปีมีลูกอยู่ผู้หนึง เอาลูกเอาผัวตั้งแต่ห้าปีเพิ่นว่าอ้าวพี่น้องเนาะจังได๋ก็ตามแต่เพิ่นจำบ่ได้ จังได๋ขอบคุณขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนลำๆรวยๆสุขภาพพนามัยแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะเพียงเด้อไปแล้วสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสบายดีเฮงๆปังๆพี่น้องเอ้ย